ค่ะชิ้นแรกไซส์ใหญ่ free size นะคะ เนื้องานสวยมาก นิ่มพริ้วนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่ทอลายเหยียบเหาะหนาด้วยนะคะ เนื้องานสวยมากค่ะ เพราะว่าหนาแล้วก็เป็นงานทอลายเหยียบเหาะเป็นไหมบ้านพุ่งยืน เก๋ไก่มากๆเลยนะคะ เป็นสีเขียว งานสำเร็จรูปนะคะยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ เพราะว่าเจ้าของงานนั้นได้เก็บผ้าไหมไว้เยอะแยะนะคะ แล้วก็เอาไปตัดเป็นเสื้อสำเร็จเก็บไว้ก่อนที่จะมีโรคระบาดโควิดก็นานพอสมควรนะคะ ผ้าไหมบางชิ้นงานก็จะมีมดไปกัดเป็นรูเล็กน้อยไม่ก่อให้เกิดเสียหายแต่ว่าก็แจ้งไว้นะคะงานโบราณไหมบ้านพุ่งยืนแบบนี้หายาก เวลาใส่ก็เย็นสบายด้วยนะคะ นิ่มพริ้ว สวยคุ้มค่ามากๆค่ะ ราคานั้นก็แจ้งไว้นะคะ อาบน้ำยา รีดเรียบร้อยแล้วนะคะ สายอาบน้ำยาเองบวกไม่เท่าไหร่ ค่าตัดก็ 500 กว่าบาทแล้วนะคะ ค่าผ้าอีก แต่ว่าราคา 790 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีนะคะ มาดูรายละเอียดในชิ้นที่ 2 นะคะ ชิ้นนี้ทรงเกาหลีนะคะ เพราะว่าสายตั้งชื่อเองสายก็ไม่ใช่ช่างตัดเสื้อนะคะ แต่ว่า ลองใส่ดูแล้วใส่ไม่ได้ใส่ตัวเล็กนะคะ เพราะว่า ไซส์ 42 นั้นใหญ่สำหรับ สายนะคะ อยากจะลองใส่ดูแล้วดูมันใหญ่เกินไป ใครที่ไซส์พอดีเข้ากับตัวเองก็ทักมาเลยนะคะ เพราะว่าคุ้มสุดๆ ไหมบ้านใส่สบายนะคะ สวมใส่ก็ดูเก๋ไก๋ด้วย ที่สำคัญเป็นไหมบ้านพุ่งยืนงานโบราณ หาทุกวันนี้ยากมากสำหรับผ้าไหมเก่านะคะ ทักทายมาได้ค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ ไม่เหลือแน่นอนนะคะ ขนาดกระโปรงหมดตั้งแต่วันก่อนนู้นนะคะ มีลูกค้าทักมาก็ขอโทษด้วยหมดแล้วนะคะ ทรงสวยนะคะ สวมใส่สบายนะคะ ราคาก็แสนจะเบาด้วยนะคะ วันนี้นายช่างที่ตัดเขาก็ไม่ได้คิดกำไรเยอะ เพราะว่าไปเหมาตัดนะคะ เจ้าของงานแจ้งมาอย่างนั้นราคาก็ได้ประมาณนี้ ไหมเก่าไม่มีอีกแล้วนะคะ วันนี้สายก็นำมาให้ FC นั้นได้เลือกซื้อเลือกชมนะคะ สนใจก็ซื้อได้ ทักก่อนก็ได้ก่อนเลยนะคะ มาดูรายละเอียดในชิ้นที่ 3 นะคะ ชิ้นนี้ไซส์ใหญ่นิดหนึ่งนะคะ ไซส์อก 45 นะคะ เนื้องานก็จะผสมผสานดูสวยงามเช่นกัน ผ้าไหมจะไม่มีการตัดทิ้งนะคะ ถ้าผืนขนาดเล็กก็สามารถทำกระเป๋าได้ หรือไม่ก็ทำเป็นโบเล็กๆ ขายได้เช่นกันนะคะ ทุกชิ้นงานที่เป็นผ้าไหมมีคุณค่าแน่นอนค่ะสำหรับชิ้นนี้ไซส์ใหญ่สนใจก็ทักมาได้นะคะ สวยเช่นกันนะคะ ชิ้นที่ 4 เสื้อสำเร็จรูปนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ทรงสวยนะคะชิ้นนี้ ส่วนคอจะเป็นคอวีแล้วก็มีระบายลงมานะคะ เนื้องานก็สวยมากไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ทรงใหญ่ใส่แล้วสวยแน่นอนนะคะ การตัดเข้าทรงได้สวยมากๆค่ะ งานจริงยิ่งสวยนะคะ ชิ้นนี้ทักทายมาได้ ใครจะได้เป็นเจ้าของนะคะ เพราะว่าทรายเองก็เล็ง แต่ใส่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไซส์ใหญ่ทักมาได้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน สีสวยแล้วก็ทรงสวยด้วยนะคะ ท้ายนะคะ ชิ้นนี้ก็จะมีหน้าอก 42 นะคะ เป็นไหมบ้านลายโฮลนะคะ ชิ้นนี้เป็นไหมบ้านพุ่งยืนตัดสำเร็จรูปด้วยผ้าเก่านะคะ ราคานั้น 750 บาทเท่านั้นนะคะ ค่าตัดก็หมดแล้วนะคะ วันนี้ใส่ก็นำมาให้ FC นั้นได้งานที่สวยๆสวมใส่สบายเป็นไหมบ้านพุ่งยืนด้วยนะคะ ใครได้ใส่ก็จะติดใจเพราะว่าเย็นสบายทรงสวยด้วยนะคะ ไม่ต้องไปวิ่งหาช่างมาตัดช่างทุกวันนี้ก็หายากแล้วก็แพงด้วย งานชิ้นนี้สวยเช่นกันนะคะ ใครที่ชอบผ้าไหมสวมใส่สบาย รีบทักมา ไม่ต้องมีช่างค่ะ ซื้อไปก็ใส่ได้เลยทรายอาบน้ำยาแล้วเจ้าของงานก็พร้อมที่จะให้บริการนะคะ เพราะว่าอยากให้ FC นั้นได้สวมใส่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชม รีบทักทายมานะคะ เพราะว่า งานแบบนี้ได้มาแล้วก็ไม่อยู่เร็วนะคะ ไปเร็ว เพราะว่าราคาขนาดนี้เนื้องานก็สวยด้วย